สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนเด้อคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สาวผู้ไทยกะมาอันไก่เติบจ้าอ้อจ้านิคมมาไก่เติบจ้าขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนบ้านเนาะสิพากันมาเก็บอ่าผักกาดดอกกับผักกูดจ้าพี่น้อง จังไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อจ้าว่าสิได้หลายบ่สิหมานบ่จ้าเพิ่นน่ะเพิ่นอันเพิ่นขี่รถไปท่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นขี้ดินทรายนะพี่น้องย่านพารถล้มขี่มอเตอร์ไซค์มาจ้าออกมาไกลเติบจากอันบ้านสาวผู้ไทยมานะพี่น้อง คนอยู่คนละฝ้าอันฝ้าอำเภอนะจ้าน้องสาวเพิ่นมาได้ผู้อยู่ทางพี่เพิ่นโทรเฮออันเอ้ยเพิ่นว่ามาเอาผักกาดดอกไปกินแน่บักสันบัดนี้เพิ่นเลยว่าอันอ่าโซนโซนเออเพิ่นเลยอันโซนสาวผู้ไทยมานำเพิ่นว่ามันมีป่าผักกูดพร้อมเพิ่นเว้านะเออสาวผู้ไทยก็เลยมานำเพิ่นน่ะเพิ่นทาอยู่พุ <laughs> พากันคอยมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะมีแต่ป่ายางเต็มนึงทางพี่น่ะเขาปลูกยางหลายหลายพี่น้อง ทีเขากว้างทีเขาหลายทางพี่น่ะป่ายางทั้งเบิดบัดก็แต่ทางเขามาบ้านเขานะมีแต่ป่ายาง อืมไปเอาไปเข้าบ้านนี้เอาลืมหากระจังเฮินเด้ออืมคือสิฮอดเถียงอันน้องเพิ่นละเออถ่ายให้เบิ่ง
ไปหันมันจะได้ลงอีแดนขี้ดินทราย
เออ
มองเฮือหน้าน้ำโทมันไหลผ่านน่ะนะ
เออขี้ดินทราย
เออ
น่ะมึงแน่พี่น้องป่ายาง มีแต่ป่ายางแถวนี้นะดินเขาหลายเนาะดินเขากว้างป่ายางเต็มหนึ่งอืม
มาผู้เดียวกูก็จอดรถลง
ตอดตอดมานี่ละทีเออ
มันลงไปแต่ท้ายรูปท้ายเมื่อบ้านได้กันท้ายภูเขาน่ะงามงาม
เออ เออ งามหั้นแหล้ว
มาก็อีเตือนเนี่ยสัตว์อืออือไปอีเตือนน่ะ
นั่นน่ะ เออ
กูน่ะกอดแอไว้โอ้
<laughs>
จอดกูสิลงกูสิลงกูสิลงเออ
ค่อยน่ะเครื่องเด้ค่อยน่ะค่อยย้านอันเป็นคือจะเป็นตะผ้าล้มแถน่ะนะ
ก็แล่นแล้วกู แล่นแล้วกูนะจอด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 กูสิลงมันบ่มีให้ลงบุ๊บไปแล้วอ่ะ
เออ เออ เออ
มองเพื่อหน้ามันกูจะจอดกูสิลงจอดกูลงมาย่างไปยังอื้อๆไปได้เลยนี่อู้ว่ะ
เออ เออ อันนี้เด้สะ
ฮะ
อันนี้เป็นตาสะแลกแท้โอ้ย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  <laughs> เครื่องอะนะย้านอะนะเออ เจ้าต้องไป เออ ทางโน้นมันนะเออ ทางกับทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยขี้ดินทรายลงอยู่บ่
อ๋อ
เออ
ป้าป้าบอนมาเก็บผักกูดคือนึงกับคือเดี๋ยวป้าบอนโอ้
เออ เออ
เจ้าเนี่ยตีเจ้าเนี่ยอ๋อว่ะ
เออ เออ มันเป็นตาคือสิพาล้มน่ะนะ
มองเลย เออ มองเลยอันนั้นน่ะเขายังสิจอดเขาจะล่มเนาะ
เออ
โอ้ได้แล้วบาทป้าบอน
<laughs>
มาเก็บผักกูดมันตอนนั้นมันก็โป่งหลายผักกูดโป่งหลายหลายป้าบอนแล้วก็เก็บเอาจนเต็มกระตาเราเนาะ
เออ เออเออ เออ เออผักกูดแดงซ้ำเนาะ
เออวันนี้จักแล้วเดี๋ยวนี้มันมาโป่งอยู่แต่ว่ามันจะแก่มันมี
เออ มันบ่แม่นยามมันเนาะ
เออมันมีแม่นยามผักกูดโป่งเออ
เออ ยามผักกูดมันสูงใดเหรอ
ช่วงยามเขาดำนาบ่
ลงบ่สะลอง อ่ะคอยไปเด้อ <laughs> บุกขี้ดินทรายพี่น้อง เออ อู้พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่กังหันลม โอ้ยมันก็อยู่คนละข้าง <laughs>
พอจะพูดมันเป็น
เออพอฮอดผู้จังสิอันอุ้ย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 เออ
ว่ามันเป็น
เออพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยใครอยู่มันบ่ฮ้อนพุ่นน่ะเห็นอยู่บ่พี่น้องกังหันลมน่ะ กังหันกังกังหันลมเออ <laughs>
เอา คุณก็ คุณก็ซักซักซักดูเข้ามาที่มัน
เออ ลงบ่
อ๋อ <laughs> ร้อยไปนี่ละ
<laughs> ยานพี่น้องเอ้ยทางอันขี้ดินทราย
ตาจะพูด
เออ อืม
ที่แม่นั้นน่าพาได้ไปดิ้นค่ะขาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
เออ เอาค่อยลงเด้อมองนี้เออเออ
เอาลงเอาลงลงลงใช่เอาความคือ
โอ้ยเออเออ
ค่ะ
พี่น่าพี่น้องขี้ดินทรายต้องลงสะก้อนย่านรถล้มพุ่นน่ะอันนี้นะเขาปูมั่นเด้อพี่น้อง ปูมั่นน่ะทางพี่น่ะเอ่อโป้งแล้วมั่นกะป้าดหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านการเกษตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิพากัน ปุยางปุมั่นเออป้าดหมู่บ้านการเกษตรพุ่นน่ะสวนมันเขา มีแต่ป้ายางพี่น้องเอ้ยเต็มเนอะเห็นแต่ยางต้นยางเต็มนึงป้ายางแน่ป้ามั่นแน่ พุ่นน่ะ โอ้ย เขาปลูกอันมันแซมอันแซมอันต้นยางน้อยพี่น้อง ต้นยางเขายังน้อยอยู่ พุ่นน่ะเพิ่นขี่ไปท่าทางพุ่น มันเป็นทางขี้ดินทรายนะ โอ้ยคักๆพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านสาวผู้ไทยน่ะดินมันน้อยจ้าพี่น้องมันดินมันบ่กว้างคือแบบแนวนี้นะ แล้วก็ ทางเตอหมู่บ้านผัดเป็นทงนาจั่งซี้นะพี่น้องมีแต่ทงนามัน มันบ่มีดินโสนน่ะนะ ทางพี่เขาผัดมีดินโสน ดินโสนหลาย พุ่นน่ะเราบุกขี้ดินทรายไป <laughs> สาวผู้ไทยบ่ได้มาทางพี่เป็นโอ้ย สี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง แต่สมัยเป็นสาวซ้ำน้อยน่ะเคยมาเฮ็ดงานอยู่พ่อแม่พี่น้อง มาก้นมันมาเพลืองสินะทางพี่นะ เดี๋ยวนี้ก็แปลกหูแปลกตาไป หลายเติบ บ่คือเก่า ตะกี้ตะกี้บ่มียางเด้เขาปลูกแต่มันทางพี่นะปลูกมัน พากันมาขุดมันมาทำงานรับจ้างขุดมันสมัยเป็นสาวซ้ำน้อยนะพี่น้อง บาดเดี๋ยวนี้โลด มีแต่ป่ายาง อันนี้ก็เป็นหน้าเขาจ้าหน้าเออ ก็หน้า แล้วก็โซนยางเออ คุณน่ะเราบุก <laughs> บุกไป ขี้ดินทรายพี่น้อง พากัน อันรถสาวผู้ไทยผัดน้องเอาไปโรงเรียนไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียน น่ะดันไป <laughs> สมบุกสมบัน พากันออกจากบ้านก็แต่หกโมงครึ่งพี่น้อง มันไกลเนาะ เพื่อสิฮอด น่ะเขาก็ เถียงเขามานอนเฝ้า ให้เฝ้าหน้าเฝ้าศูนย์เนาะ โอ้ย คุณน่ะขี้ดิน <laughs> ขี้ดินควัน ควันกุ๊บ
เสียงมันดังแจ๊ะ
ฮะ
เสียงมันดังแจ๊ะ
เสียงอันอันนี้แอดแอดอยู่เดี๋ยวลงก่อน
น่าฮอด
ฮะ
น่าฮอดน่าโน
เออเสียงมันดังเสียงอุ้ยรถยางโหอหลีสลองเอ้ย รถยางโห <laughs> สะพ่อได้แล้วพี่น้องรถยางโหแล้ว โอ้ย เจ้าเฮ็ดจังไดบาดเมื่อบาดนี่นะ มันอ่อน ขนาดเจ้าขี้ผู้เดียวยังอ่อนแล้ว รถยางอ่อนพี่น้องเอ้ยเสียนอได้บาดมือบาดนี้ คือสิมือได้ อันคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารในเด้อจ้าจังพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า